มาแล้วครับตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันฟุตบอลลาลิกาสเปนศึกดาร์บี้เมืองคาตาลันที่อาจปิดฉากลาลิกาซีซั่นนี้ในคู่ของเอสปันยอลกับทางบาร์เซโลนานะครับเจ้าถิ่นแพ้สามนัดรวดในลีกนะครับแนวรับเองมีปัญหาเสียประตูง่ายเกินเกมนี้ถือว่าสำคัญสุดๆเพราะว่าหากแพ้อีกอาจต้องเห็นบาร์ซ่าได้ชูถ้วยในบ้านของตัวเองฝั่งของบาร์ซ่านี่ก็ฟอร์มแรงต่อเนื่องนะครับล่าสุดเพิ่งชนะเอลกาซิโก้มา สี่ต่อสาม แบบเดือดสุดขีดชนะวันนี้เท่ากับการันตีแชมป์ทันทีไม่ต้องไปสนผลของคู่มาดริดเลยแม้แต่นิดเดียวบุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้ สิบสาม ครั้งไม่เคยแพ้นะครับด้วยสถิติชนะ เจ็ด เสมอ หก สถิตินี้ถือว่าข่มกันแบบชัดเจนครับแต่ว่าทางเอสปันยอลเองก็มีแรงจูงใจสูงนะครับต้องการแต้มเพื่อหนีตกชั้นแม้ฟอร์มส่วนตัวเองจะไม่ดีแต่เกมดาร์บี้อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับบาร์ซ่าเองก็ยังมีจุดอ่อนโดยเฉพาะเรื่องของเกมเยือนหากเจ้าถิ่นตั้งใจเล่นด้วยความมุ่งมั่นมีโอกาสแชร์แต้มในเกมนัดนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เชียร์เอสปันยอลสามารถที่จะยันเสมอได้ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือว่าอาจจะเซอร์ไพรส์ได้ที่ สองหนึ่ง ครับด้วยการเอาชนะครับถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับสามารถกดติดตามกันได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ